คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของณิชาแล้วก็โตโน่ภาคินกันหน่อยนะฮะเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงในบ้านเรานะฮะเรียกได้ว่าสะเทือนวงการบันเทิงเลยนะหลังจากที่มีข่าวโตโน่เนี่ยหลุดออกมานั่นเองครับคุณผู้ชมที่นอกใจณิชาเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพชรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคู่กรณีของโตโน่เนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดแล้วในรายการโหนกระแสนั่นเองนะฮะส่วนฝั่งของมายด์ครับที่เป็นคู่กรณีของโตโน่อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมเรียกแบบนี้นะฮะก็ได้มีการออกมาพูดแล้วเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกรรชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะซึ่งมายเองเนี่ยก็เชื่อแล้วก็ยืนยันนะว่าเหมือนโดนหลอกเหมือนกันเนี่ยหลังจากที่โตโน่เนี่ยมีการเข้ามาพูดคุยในเชิงชู้สาวกับมายนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการหยอดกันปงหยอดกันไปหยอดกันมานี่แหละนะคุณผู้ชมจนมันเกิดประเด็นเกิดขึ้นแล้วเรื่องเนี่ยมันก็แดงขึ้นนั่นเองเนี่ยหนึ่งจุดที่ทำให้มายเนี่ยเชื่อโตโน่แบบสนิทใจเลยนั่นก็คือเรื่องของการแช่ว่านนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีของภาคใต้ครับคุณผู้ชมแล้วมายเนี่ยก็เป็นคนใต้แล้วก็อยู่จังหวัดที่มีการแช่ว่านนี่แหละนะฮะก็เลยเชื่อสนิทใจเข้าไปใหญ่เลยว่าโตโน่เนี่ยได้ห่างกับณิชาแล้วก็โตโน่เนี่ยได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการต่อหน้ามายด้วยนะฮะบอกว่าความรู้สึกระหว่างโตโน่กับณิชาเนี่ยไม่ได้รู้สึกรักแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ได้รักณิชาแล้วนั่นเองนะก็เลยทำให้มายเนี่ยเชื่อเข้าไปใหญ่ว่าทั้งสองเนี่ยเขาจบความสัมพันธ์กันแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็เลยมีการพูดคุยกันในเชิงชู้สาวนี่แหละนะคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ย้อนไปถึงเรื่องของแพทณปภาในอดีตนะที่เป็นคู่จิ้นของโตโน่เมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยนะต้องบอกว่าทัวร์ลงแพทณปภาอย่างหนักเลยครับคุณผู้ชมหลังจากที่ต้องออกมาบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี โน่แพทเนี่ยนะฮะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่จิ้นแล้วแล้วก็จะไม่รับงานคู่กันอะไรแล้วนะจนทำให้ทัวร์เนี่ยลงแพทณปภาอย่างหนักเลยนะซึ่งแพทเองเนี่ยก็ยอมที่จะโดนทัวร์ลงนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้มันจบในเรื่องของกระแสคู่จิ้นในตอนนั้นนะฮะและแน่นอนว่ามันก็มีเรื่องราวต่างๆนานาเกิดขึ้นเมื่อเก้าปีที่แล้วนะรวมถึงเรื่องราวของหมอของขวัญด้วยที่จ้างแพทณปภาไปงานเนี่ยคุณผู้ชมรวมถึงจ้างโตโน่ไปงานด้วยแล้วก็มีดราม่ากันเกิดขึ้นในงานณวันนั้นเมื่อเก้าปีที่แล้วนะฮะเรื่องของธีมงานที่เป็นสีดำทองแต่โตโน่เนี่ยใส่สีแดงลายสก๊อตไปเนี่ยฮะแล้วก็ไม่ไปยืนคู่กับแพทถ้าเกิดยืนคู่กับแพทถ่ายรูปกันเนี่ยนะก็จะต้องมี rate ราคาคู่อีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งณตอนนั้นเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยราคาจ้างของโตโน่เนี่ยก็คือ สองแสน แต่ถ้าเกิดยืนคู่กับแพทเนี่ยก็จะต้อง up เพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเมื่อเก้าปีที่แล้ว สองแสน เนี่ยค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะฮะล่าสุดครับคุณผู้ชมแพทณปภาเองเนี่ยอดีตคู่จิ้นของโตโน่ก็ได้มีการแนะนำณิชาเหมือนกันนะฮะซึ่งบางช่วงบางตอนเนี่ยที่มีการแนะนำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่ได้มีการพูดคุยกันในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนั่นเองนะพร้อมแนะนำหากโดนสื่อรุมนะทางแพทเนี่ยก็ได้แนะนำว่าพูดเลยมันคนละสมัยแล้วนะในความรู้สึกของแพทเนี่ยแต่ว่าแพทว่ายุคนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่ เด็กเจนใหม่นะฮะแม้แต่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเปลี่ยนทัศนคติหมดแล้วนะเขาอยู่บนพื้นฐานที่เขาเนี่ยจะต้องรับให้ได้แล้วพวกเราเองเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมและแพทเองก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราพูดตรงเพราะอะไรเนี่ยขุดเนี่ยมันไม่สนุกนะถ้าเราโดนขุดสู้เราพูดออกไปเลยนะครับแพทเชื่อแบบนี้แล้วก็บอกว่าใครที่เคยมาคอมเมนต์แพทบอกว่าเดี๋ยวเจอขุดแน่แพทเองก็ได้มีการบอกกลับไปบอกว่าให้ขุดเนี่ยเพราะว่าทุกสิ่งเนี่ยมันถูกเสนอไปหมดแล้วภาพทุกอย่างที่คนได้เห็นแล้วแพทก็พูดไปหมดแล้วด้วยนะครับผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยปิงปองก็ได้มีการเสริมต่อด้วยบอกว่าแนะน้องว่าปล่อยไปตามหัวใจเลยเนี่ยแพทก็มีการตอบกลับไปว่าใช่และแพทเนี่ยก็เชื่อว่าคนเขาเข้าใจทั้งประเทศต่อให้คนที่ไม่เข้าใจสักวันเนี่ยเขาจะเข้าใจนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปทางปิงปองพูดต่อบอกว่าฝากกำลังใจให้ณิชาหากว่าจะโดนสื่อรุมนะครับคุณผู้ชมและก็มีการสัมภาษณ์จริงๆส่งใจให้ณิชาเต็มที่เข้าใจคนที่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีเรื่องราวประเดประดังเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้สุดๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นี่แหละนะฮะณิชาเองก็จะมีการแถลงข่าวมีการพูดครั้งแรกเปิดใจครั้งแรกเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยณิชาเองก็ไม่เคยออกมาพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ลอยตัวเหนือดราม่าเลยเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดช่วงใกล้วันเกิดของณิชาด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เลยมีความสุข happy enjoy กับเพื่อนในช่วงของงานวันเกิดตัวเองนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวรอดูวันนี้ว่าณิชาเนี่ยจะพูดอะไรยังไงบ้างจะเปิดใจช่วงไหนยังไงก็ติดตามกันนะครับคุณผู้ชม